โอ้โหอะไรแอบสั่นอยู่ข้างหลังเนี่ย <laughs> อ่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวิลาวันเก่งถิ่นเถื่อน
โคตรเถื่อน
ดิฉันเด็กหญิงญาดาทองสวนค่ะ
ผู้ฉันเป็นตัวแทนของสีเขียวหมู่บ้านเพียงพอ วันนี้จะมาแสดงหนังสั้นเรื่อง เดินตามรอยพ่อ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
เนี่ยจะถ่ายไว้ด้วย
ณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีผู้ใหญ่บ้านคลีน ได้เรียกลูกบ้านมาประชุม
ประกาศประกาศขอให้ทุกคนมาประชุมกันที่หมู่บ้านผู้ใหญ่คีนได้เลยค่ะในเวลาห้าโมงเช้า
ประชุมอะไรนักหนาเนี่ย
เกิน
โอ้ยกลับบ้านดีกว่า
ใครเข้าไปวะ
โอ้โอ้ตาไฟตาไฟ
พอถึงเวลา ชาวบ้านก็เริ่มทยอยมาที่หมู่บ้านคลีน เอ้ยผู้ใหญ่คลีน
โอ้ยตาไฟตาไฟใจเย็นใจเย็น โอ้นั่งก่อนนั่งก่อน
สวัสดีครับผู้ใหญ่
ถ้าเอ้ย
อ้าวเมื่อวานน่ะฉันได้ไปที่อำเภอมา นายอำเภอบอกว่าสัปดาห์หน้าจะมีการตรวจเยี่ยมหมู่บ้านของเรา
ไอ้กูเสียอะไร
และหมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านอะไรหรือตาไฟ
หมู่บ้านคอ คอย
ไม่ใช่ หมู่บ้านเพียงพอแฮ่
เห็นดิ
หมู่บ้านพอเพียงแฮ่
ถูก
ถ้างั้น
เจ๊ถ่ายลงยูทูบ
ฉันน่ะขอให้ทุกคนปลูกต้นไม้บ้านละหนึ่งหลัง ปลูกต้นไม้บ้านละหนึ่งต้น และปลูกต้นไผ่ไว้หน้าบ้าน และสัปดาห์หน้าถ้านายอำเภอมาเยี่ยมจะได้สวยงามทุกบ้านนะคะ
โอ้เดี๋ยวพวกฉันทั้งหลายเนี่ยจะปลูกต้นไม้ไว้คนละหนึ่งต้นและปลูก และปลูกต้นไผ่ไว้หน้าบ้านด้วยนะผู้ใหญ่
จ้าตกลงไหมคะ
เออ
ตามสบายเลยค่ะทุกคน
แม่งถ่ายลง ยูทูบแม่งเลยว่าสีใครสีใคร
สองอาทิตย์ต่อ
โอ้ยโอ้ยตาไฟ
ดูดิว่าจะเป็นใคร
นายอำเภอและเจ้าหน้าที่มาถึง
ดูดิว่าคนจะชอบแค่ไหน คนแล้วก็ส่งในเฟซบุ๊กด้วย
บ้าน ชาวบ้านทุกคนออกมาต้อนรับโดยมีผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้กล่าวต้อนรับ
แม่งส่งให้เต็มที่เลย
ไปมามาเราก็กลายมาเป็นเพื่อนกัน
สวัสดีค่ะท่านนายอำเภอ
ว่าได้
พวกฉันพร้อมที่จะพาท่านตรวจเยี่ยมหมู่บ้านของเราแล้วค่ะ
อ้าวเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปแล้ว
ค่ะ
บ้านนี้ปลูกอะไรเนี่ย
ปลูกไม้ไผ่จ้า
บ้านนี้ล่ะปลูกอะไรเหรอจ๊ะ
สวัสดีครับนายอำเภอบ้านผมแครอท
พูดเสียงแหบ
แล้วปลูกต้นไม้ไหมคะ
ดีจังเลยตาไฝ ปลูกเยอะๆนะ ไปบำรุงเสียงตัวเองดีกว่า สวัสดีจ้ะ บ้านฉันปลูกต้น นี่มันอย่างกับสะเดาเลยนะ มันต้นอะไรหรือ ซื้อมาจากไหน
ให้ใครถ่ายดีวะ ถ่าย ให้บอสถ่ายเสร็จแล้วอ่ะ
ก็โดนว่ะสีเขียว
นายอำเภอจ๊ะ บ้านแต่ละหลังน่ะไม่เหมือนกันเลย แตกต่างกัน แต่ที่เหมือนกันก็คือ ฉันให้ชาวบ้านทุกคนปลูกต้นไผ่ไว้ที่ริมหน้าบ้าน เพื่อให้มีร่มเงาและเป็นซุ้ม สามารถ สามารถมีของกินด้วย
ความคิดดีมากนายอำเภอความคิดดีมากผู้ใหญ่บ้าน มีความสวยงามและได้ของกินอีกด้วย
ห้อง
สนับสนุนต้นไม้นี้ให้หมู่บ้านนี้
ขอบคุณค่ะท่านนายอำเภอ
หลังจากนั้นนายอำเภอก็กลับไป ตะไฝไหวไหมตะไฝ
โอ้โหห้านาทีแล้วเนี่ย
ละครสั้นเรื่องนี้ก็ได้จบไปแล้ว เศรษฐกิจพอเพียงสามารถทำให้เรามีความสุขได้ โดยไม่ต้องร่ำรวย และไม่ค่ะ ถ้าเรามีความพอเพียงพอดี
โอ้โหหัว หัวใครเนี่ยบัง
พอประมาณ
บังกล้อง
ไม่โลภมาก หรือทำอะไรที่เกินไปกว่านี้ เราก็จะไม่มีความสุข ถ้าเราพอดีพอประมาณและพอเพียง เราก็สามารถมีความสุขด้วยค่ะ ด้วยเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ละครเรื่องเดินตามรอยพ่อก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เต็มเลยโอเค